โอเคผมก็กล่าวกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้มีการ อัปเดตตู้ใหม่ครับผมก็เป็นตู้ที่เพิ่งเข้ามาในวันที่สิบนะผมสิบเดือนสิบนะ ก็ตู้ของเซฟิรอสดาบน้ำแข็งก็ไปแล้วนะ ก็ใครที่ กำลังเล็งแอริสครับผมนะมาอีกแล้วนะผมคาถาแอริสซึ่งเป็นคาถาอันแรกเลยมั้งที่เป็นสาย damage นะผมเป็น อ่าธาตุลมนะอันนี้น่าจะเป็นธาตุลม อ่ะไม่ใช่ธาตุลม damage เนี่ยดั้ง เดี๋ยวขอดูตั้งต้นหน่อย คือถ้าอัพเต็ม ดาวเต็มเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเอ้ยอยู่อยู่ที่ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ่าตั้งต้นเท่าไหร่ ตั้งต้นสี่ร้อยสี่สิบก็ถือว่าแรงพอๆกับไอ้ ดาบน้ำแข็งของเซฟิรอสหรือว่า ดาบไฟฟ้าของคาว เลยนะผมก็เป็นสายทำ damage นะดาบคาถาทำ damage แน่นอน ซึ่งแอริสเนี่ย ผมเนี่ยใช้แอริสอยู่แล้วแต่ว่าส่วนมากคาถาที่ผมมีจะเป็น sup ครับผม ซึ่งจะเป็นคาถาพวกลด def อ่าอย่างที่แล้วนะผมที่ว่าเป็นชุดว่ายน้ำนะลด def ลด อ่าป้องกันเวทของศัตรูแล้วก็มี อ่าเพิ่มโล่ ป้องกันเวทอะไรเงี้ยก็สาย sup ส่วนใหญ่แต่อันเนี้ยเป็นคาถาอันแรกเลยนะที่ผมเห็นว่าเป็นสาย damage ผมก็เลยคิดว่าเออ ลองหาสุ่มหน่อยดีกว่าครับผม ชุดเนี่ยผมไม่ไม่และ ไม่อยาก ไปถึงชุดมากกว่านะเพราะว่าชุดมัน ค่อนข้างจะ เสียทรัพยากรเยอะแล้วก็ชุดเนี่ย ที่ผมดูนะมันก็บวกเวทครับผม แล้วก็บวกอ่า ธาตุลมนะ damage ลมก็ ไม่ได้แบบต้องการขนาดนั้นนะก็ไป เรามาดูกันว่าเกลือไม่เกลือผมวันนี้จะเสียขีเพชรนะตอนนี้มีสองหมื่นเป๊ะเลย ไปครับผม หนึ่งครั้ง คูณอะไร โอ้โหคูณหนึ่ง ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น พี่หลวง พี่ไมเคิลแจ็คสันนะ โอ้ยไม่มีสีทองเลยฮะ เกลือแล้วครับผม อันแรกก็ไปแล้วนะฮะ เกลือจากเอ้ยนี่อะไรนะ ดาบของแมส เราไม่ต้องการแมสครับผม เราต้องการแอริสเท่านั้น ไปครับผม โลที่ ยี่สิบ กดข้ามเขาบอกว่าจะมีแต่ดีๆ กดข้ามคูณสองไม่ได้คูณแปด นะคูณแปดนะ อย่างนี้ก็เจ็บเยอะเลยครับ อย่างนี้ก็เสียเพชรเยอะแน่นอน ขอสีทองมาหน่อยนะ อืม มาตัวเปล่าเลยพี่คาไม่นั่นชุดเลยอะ ดูแอนิเมชันหน่อยละกันอาจจะได้ดีๆนะ โอเคไปเลยครับผมพี่คาวปัดดาบหรือเปล่า จังหวะนี้ยังไงครับผม โดดมา โปโอ้โหพะโลยายนง คือถ้าเกิดว่าพี่คาวเขารับดาบเนี่ย โดยที่ไม่ปัดหรือว่าไม่หลบเนี่ย ก็จะค่อนข้างเกลือนะผมสภาพ อ่า ตอนนี้เราโดนไปหมด หกพัน เพชรละ ก็อยู่ที่ step สามนะผมถือว่า ไม่ค่อยน่า อ่า น่าคุ้มเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเกิดว่าเป็น step สี่เนี่ยจะคุ้มนะผม แต่ตอนนี้มา step สามเอง นั้นไปต่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องใช้สูตรเตี๋ยวนะ สูตรเตี๋ยว สูตรเตี๋ยวหน่อย ไป สูตรเตี๋ยว สูตรเตี๋ยว กดหนึ่งที สองที ไปก็ไปครับผม เพื่อหลอก เกมว่าเรากดไปแล้ว แต่ที่ไหนเรายังไม่ได้กด คูณหนึ่ง โอ้ my god อะไรกันเนี่ย มันจะไปถึงกระทาผมว่าเจ็บเยอะ เจ็บนี้อีกนาน สงสัยนะ ดูแล้วน่าจะหมดตัว แค่ไปถึงคาถาผมก็หมดตัวแล้ว อุ้ยสีทองมาแล้วครับผม จังหวะนี้แอริสครับผม กาถาหรือเปล่ากาถาใหม่หรือเปล่า ถ้าหมด ถ้าเกิดเป็นกาถาใหม่นี่บอกเลยว่าแจ่มแมวนะครับผม มาลุ้นมาลุ้นกันมาลุ้นกัน อุ้ยโหตกใจหมดเนี่ยคาถาสามดาว แต่เป็นน้ำใหม่นะเมื่อกี้นะ ยังไงครับผมสีทองมาแล้ว อุ้ยจริงด้วย เย่เจได้ก่อนแบบฮู้ แอริสเขารักผมอ่ะ ได้ก่อนแบบนี้ก็คุ้มสิครับ รออะไรตีไปถึงไอ้กระทาก็คือได้ดาวแดงหนึ่งดาวนะ อย่างน้อยก็บวก damage ได้อยู่ คือถ้าจะให้คุ้มเนี่ยผมแนะนำนะผมนะ ถ้าจะสุ่มหาอาวุธนะ หนึ่งดาวแดงเนี่ยเขาจะบวก damage อ่า damage นะผม คุ้มแล้วนะ ตอนนี้ผมคุ้มแล้ว ต่อให้ รอบหน้าคูณหนึ่ง สองรอบผมก็คุ้มแล้ว เพราะว่าผมได้หนึ่งดาวแดงนะ โอเค หนึ่งดาวแดง แต่ว่าผมจะไปดูวอลเปเปอร์ก่อนนะผมนะว่าสวยไหม วอลเปเปอร์อยู่ไหน นี่ปะ ไอ้ยะ อันนี้มันในโบสถ์นี่หว่า ก็ น่าสนใจ มีแต่ผู้ชายผ่ายวอลเปเปอร์ผมนะ อ่า ไปต่อครับผมขอ ขอสองเลยได้ไหมขอสองเลยไม่โลภเยอะครับผม ขอสองเลยได้ไหม ผมจะได้วอลเปเปอร์ของนางไง เกมอาจจะเห็นใจนะ ให้วอลเปเปอร์ผมอีกรอบไป คูณสามไปคูณสี่คูณห้าคูณหกคูณเจ็ด คูณแปดคูณเก้าคูณสิบ สวยเดินกด จบละ มันจบแล้วครับผม ชุดนี้เอาไว้ก่อน ถ้าชุดเนี่ย เดี๋ยวผมเอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน ถ้าเกิดจะสุ่มนะ แต่เอาไว้ก่อน คือชุดเยอะละ ผมว่าแม่ง กระทาเดียว ไอ้การันตีอันเดียวแน่ๆเลยว่ะอันนี้ พี่เขา หลบดาบปัดดาบ อะไรก็ได้ ขอพีคหน่อย ขอพีคหน่อย โอ้เรียบร้อยพะโลอันเดียว นั่นแหละ การันตีไง การันตีแหละ โอ้ ไม่แถมให้ผมเลยอ่ะ น่าเสียดาย น่าเสียดายที่เขาไม่แถมให้ผม แบบ สองอันอะไรเงี้ย อ่ะแล้วเรามาดูกระทาครับผมนะ ว่า จะแจ่มจะเรมแจ่มว้าวขนาดไหน อยู่ไหนวะ เอากระทาหายผม หาไม่เจอแล้วครับผม น่าจะต้องนี่นี่นี่เจอแล้วนะ damage ก็ค่อนข้างแรงแล้วผม เดี๋ยวเรามาอัปเกรด ดาวกันก่อนนะผม ดาวหนึ่งเนี่ยจะได้ damage อ่า ถ้าเพิ่มขึ้นนะครับผมเป็นสามร้อยสามสิบเอ้ยห้าร้อยสามสิบนะ โอเค บอกเลยว่าอัพเต็มครับผม อัพเต็มแล้วเราไปลอง ตีบอสที่แพ้ธาตุลมดูนะผมว่ามันจะแรงขนาดไหน แต่บอกเลยว่าน่าจะแรงไม่แพ้กับไอ้ดาบ ไอ้น้ำแข็งของเซฟิรอสที่ตู้ที่แล้ว หรือไม่ก็ ดาบไฟฟ้าของคลาว นะผมเรียกได้ว่าสายทำ damage นี่ยิ้มแล้วผม อันนี้จะได้ทำ damage แล้ว จะได้ไม่ต้องซับอีกต่อไปอันนี้บอก หวนคืนสู่ damage ครับผมไม่ซับแล้ว จังหวะนี้แล้วคือแบบถูกใจผมเลยนะผม เพราะผมใช้นางอยู่แล้วไงแต่ว่าคือแบบบางทีก็แบบ อยากให้นางทำ damage บ้างอะไรบ้างนะผมนะไปผมถึงเวลาแล้วถึงเวลาของนาง ถึงเวลาของนางที่จะต้องทำ damage กันบ้างแล้วนั่นแหละอัพเต็มสุดครับผมอัพสุดครับผมฟาร์มให้เพื่อเธอ แต่ไม่รู้ว่าแบบ ของอัพนี่มันจะไหวหรือเปล่าเอ้าของอัพก็พอรออะไรแล้วผมไปแปดสิบแบบ แปดสิบก็พอแล้วนะผมนะ พักก่อน เอาแปดสิบก่อนนะผมเพราะว่าเก้าสิบนี่ใช้หินนะ หินหายาก เอาแปดสิบน่ากำลังดีนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปลอง ตีอ่าสักดันหนึ่งครับผมที่มันแพ้ลมนะเพราะว่าเราจะได้ดู damage นะ อันนี้แล้วกัน อันไหนว่าแพ้ลมนะผม บอกเลยว่านี่เลยแพ้ลมเหรอ มันต้องโดนแอริสผมแล้วล่ะ แล้วแอริสผมแบบว่าใช้สี่ดาวอยู่ไงก็ถึงเวลาแล้วครับผมแอริสกับผมก็จะได้ใช้นี่ หมับเขาให้ครับผมถือเป็นอันหลักเลยเพราะมันจะได้ boost boost แบบว่าเบิ่มเบิ่มนี่อ่ะจัดไป อ่ะ เดี๋ยวมาลองลองดันดู damage ให้ดูนะ ไปครับผม รีวิวมาถึงเครื่องรีวิวอาวุธแล้วนะ มาดูไอริสกันนะผมว่า damage จะขนาดไหน อุ้ยดูไม่ทันเลยต้อง slow กันหน่อยนะผม มาดู damage กันหน่อย โอ้ยเรียกได้ว่าดูไม่ทันเลยนะ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่า ดูยากอยู่นะ อ๋อมันขึ้นซ้อนกันโอ้โห damage มันแบบ อะไรกันหน้ามันซ้อนกันอะไรขนาดนั้น damage มันซ้อนไม่ได้ออกเป็นเดียวๆอ่ะ นั่นนั่นน่ะแต่ที่รู้อะ แรง ที่รู้ว่าแรงแรงอยู่นะผม อืม damage หนักเลยดูโนอีแรงดูเลือดดีกว่ามาเลือดเต็มเต็มนะ ขอทีแล้วกันขอทีแล้วกัน ขอทีนึงแล้วกันนะเลือดเต็มเต็มอย่างเงี้ยขอทีนึง โอ้ยเลือดหวบ แรงอยู่นะ ถือว่าแรงใช้ได้ คือถ้ามันถ้าเกิดว่าใส่คู่กับชุดอะน่าจะแรงกว่านี้ อ่ะถ้าใส่คู่คู่กับชุดอะนะ ถ้ามีชุดของนางก็จะอาจจะบูสต์ลมได้แรงกว่านี้ อาจจะแรงแบบแรงจัดอะ ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าพัน นะ ถ้าที่เห็นนะ damage โอเคขอดู damage อีกรอบนึง อืม ห้าพัน ห้า มัน damage มันซ้อนกันอะ damage แบบแบบไม่ได้ออกเดี่ยวๆนะ มันมัน damage มันต่อเนื่องอะ แต่บอสเลือดหัวแบบสังเกตได้เลยนะ แรงจัด ถือว่าใช้ได้ครับผม เอาไว้เจอกับบอสที่แพ้ลม ใครที่กำลังมองหากระทาลมนะผมมา ก็ จัดไปครับผมกระทาแอลิส damage นี่ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ใน เกณฑ์ที่ดีนะ ก็โอเค โอเค ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ แล้ว damage มันแบบ ไม่ใช่ฮิตเดียวไง แบบหลายฮิตด้วย โอ้ ขออนุญาตแป๊บนึงนะ ผมกดดู ดูโฆษณาเอาเพชรก่อนนะผม แต่เมื่อกี้สุ่มไปครับผมเพชรเริ่มร่อยหรอผม แปดพัน ตอนนี้ตอนจาก สองหมื่น นะ เราเสียเพชรไปประมาณ อ่า หมื่นสอง เนาะ หมื่นสอง นี่กี่รอบวะ สี่รอบนะผม สี่รอบ อ่า ได้กระทาสอง สองอัน ก็เพื่อนๆคิดว่าไง เกลือหรือไม่เกลือก็คอมเมนต์บอกกันได้นะผม หรือเพื่อนๆคิดว่า อ่า กระทานี้ดียังไง น่าสุ่มไหมครับผมก็ลอง พิจารณาดูนะผมนะ ก็ผมให้ สุ่มให้ดูเป็นแนวทางแล้วก็ใช้ให้ดูเป็นแนวทางนะ ว่าน่าใช้น่าสนน่าสนใจหรือเปล่า ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับผม คลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม